สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาสรุปตู้กลางเดือนเนาะซึ่งจริงๆตู้มันก็เข้ามาแล้วเนาะเราก็สามารถไปลองเล่นได้อยู่เหมือนกันเนาะสำหรับตัว gameplay โดยตู้ในครั้งนี้เนาะก็จะเหมือนกับกลางเดือนที่ผ่านๆมาเนาะกลางเดือนของเดือนที่แล้วกับเดือนที่แล้วๆเนาะก็คือมันจะเป็น playable เนาะก็คือเป็นเหมือนแบบเอาภาพวาดของอาจารย์เนาะมาเป็นแบบ ในตัวละครในเกม โดยรอบนี้ก็จะเป็นตัวเลนจิแล้วก็เป็นโกะเนาะร่างร่างนักมวย ขอเรียกว่าร่างนักมวยแล้วกันนะเพราะว่ามันมันใส่นวมด้วย ตอนแรกคิดว่าเป็นนักเลงแต่ว่าเห็นนวมก็เลยเป็นนักมวยไปแหละ โดยตู้นี้เนี่ยก็จะเข้าตั้งแต่ สิบเจ็ด เนาะเวลา สองทุ่ม วันที่ สิบเจ็ด สองทุ่ม แล้วมันก็จะหมดในวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะตุลาเวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้า อ่ะเรามาดูกันที่ตัวแรกเนาะก็คือคุโรซากิอิจิโกะเนาะโดยอิจิโกะเนี่ยร่างนี้เขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตเนาะแล้วก็ เป็นสังหาร Hollow Plus เนาะแล้วก็เขาจะเป็นสายโจมตีปกติ โดยเป็นตีใกล้เนาะตีสีแดง แล้วก็ตัวของโกะเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ อี เอ็กซ์ Ability ด้วยเนาะซึ่งเขาก็จะได้ในเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage ตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวของโกะก็ได้ลิงก์เป็นเพิ่ม damage ตีปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะก็คือเป็นลิงก์ที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาโกะเขาไปใส่ในช่องแรกเนี่ยเขาก็ได้ทั้งแบบ damage ตีปกติเพิ่มเข้ามาแบบให้ตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้าง ให้ตัวคนที่เอาเราเราเอามาลิงก์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยเนาะแล้วก็มันสามารถแบบเป็นทีมปาร์ตี้เพื่อให้แบบอีกตัวข้างๆที่ อยู่ในทีมด้วยกันได้ด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีเป็นลิงก์ที่ดีแล้วก็ในส่วนของ passive เนี่ยก็จะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้หนึ่งครั้งเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเรื่องของตีทะลุกะได้ตีทะลุเกาะสีแดงได้เนาะ แล้วก็ อาร์ บี ของโกะเนี่ยเขาก็จะมีเพิ่ม damage ตีปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งมันก็ยังไม่ได้รวมตัวลิงก์ของเขาเข้าไปเนาะถ้าเอามารวมก็เป็นร้อยเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างตีแรงแล้วก็ได้ฮิตตีปกติบวกสามด้วยก็คือแรงมากๆเลยเนาะเรียกได้ว่าต่อยมอนหน้าแบบหน้ายู แล้วก็ได้อาบิทีมปาร์ตี้มาด้วยเนาะก็คือถ้าเกิดทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้อาบิทีมปาร์ตี้อีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือถ้าเป็นยมทูตเนาะทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ยเขาก็จะได้ damage เพิ่มทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ทับกันเนาะเพราะว่าอันนึงมันต้องเป็นสังกัดยมทูตอีกอันนึงไม่เป็นสังกัดอะไรเลยคือสังกัดอะไรก็ใช้ได้เนาะก็อีกอันนึงเป็นยมทูตก็หมายความว่าถ้าเป็นสังกัดยมทูตก็จะได้ค่อนข้างเยอะกว่าเนาะมันดีกว่า แล้วก็ตัวของโกะเนี่ยรู้สึก skill หนึ่งเขาจะเป็น buff เนาะ ก็เป็น buff เขาเนี่ยมันก็จะ buff ได้ยาวนานมากขึ้นแล้วก็เป็น เรื่องของ super buff ด้วยเนาะ แล้วก็ตัวโกะก็จะมีเรื่องของ heal อยู่ใน skill สองซึ่ง heal เขาเนี่ยก็ heal ได้แรงแล้วก็ heal หมู่ได้เนาะ มี super armor แล้วก็มีเรื่องของลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตัว buff ของเขาเนี่ยมันก็วนกลับมาใช้ได้ค่อนข้างไวขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็มีกันพิษ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกบ่อพลัสอะไรเงี้ยก็กันได้เหมือนกันเนาะ ในส่วนของสังเวียนก็ถือว่าดูดีอยู่เนาะ เพราะว่าเลเวลหนึ่งเขาก็ได้ status เพิ่มทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสองก็ได้กล่องบวกเพิ่มมาเลยตั้งแต่ต้น สาม กล่องเนาะ แล้วก็มีเลเวลห้าเป็น damage ตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสิบเป็นตายเกิดหนึ่งครั้ง ถ้าไปถึงเลเวลสิบเนี่ยก็ค่อนข้างดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของโกะกัน อ่ะเรามาดู gameplay ของโกะกันเนาะก็เขาเป็นตีสีแดงเนาะก็เข้าไปต่อย
まずは通常攻撃です。通常攻撃はよん段構成の型攻撃となっております。
สี่จังหวะ ก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยเนาะระหว่างต่อย จังหวะสุดท้ายก็เหมือนเป็น damage รอบตัวเนาะ
続いては強攻撃です。
ส่วน skill หนึ่งเนาะ skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นด้านหน้าเนาะแบบกว้างๆ
強攻撃いちは自身の周りを含めた前方攻撃です。
แล้วก็มี damage ข้างหลังประมาณหนึ่ง
この攻撃に強化技がついております。
แล้วก็เป็น buff ด้วยเนาะ
次に強攻撃にです。
skill สองจะเป็นเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนาะแล้วก็ทำ damage ไปด้วย
強攻撃には前傾しながらの攻撃です。
แล้วก็มีฮิว
この攻撃に回復技がついております。
ก็ไม่น่าทำมอนกระเด็นเท่าไหร่นะ
そして強攻撃さんです。
แล้วก็ skill สาม skill สามจะเป็นทั้งจอ
強攻撃さんは全画面攻撃となっております。この攻撃にバリアがついております。
แล้วก็ได้โล่ โดยรวม gameplay ก็ skill ถือว่าก็ไม่น่ามาขัดในการตีกิวสักเท่าไหร่ ตีปกติก็โอเคเนาะมันดูกว้าง
最後に必殺技。
ตัวละครถัดมาเนาะก็อาบาไรเรนจิ เรนจิก็เป็นสังกัดยมทูตเนาะ แล้วก็ร่างนี้ก็เหมือนกับโกะเลยก็เป็นสายโจมตีปกติเป็นตีสีแดงเหมือนกันเนาะ โดยร่างนี้เขาจะได้เป็นสังหารซาเลเตอร์ plus ด้วย ก็ค่อนข้างดีเนาะ มันได้ plus ติดมาด้วย ในส่วนของตัวเรนจิก็ได้ อี เอ็กซ์ ability มาเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่ม damage ตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลิงก์ของเขาก็จะเป็นเรื่องของ team party เพิ่ม damage ตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็สลับกับโกะเนาะ โกะเนี่ยตัว damage ตีปกติที่ไม่มี team party เนี่ยมันจะไปเป็นลิงก์ แต่ว่าของเรนจิมันจะไป อยู่ในตัว อี เอ็กซ์ ability เนาะ ซึ่งถามว่ามันต่างกันเยอะไหม มันก็อาจจะแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเกิดตัว อี เอ็กซ์ ability เนี่ยคือถ้าเรามีคัมภีร์เดียวเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยมันก็จะต่างจากที่เราเห็นเนาะ อย่างอันเนี้ยเรนจิมันบอกว่าเป็น damage ตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด หมายความว่าถ้าเราทำ ห้าทับห้า เราจะได้ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามีแค่ หนึ่งทับห้า เนี่ย ถ้าเราจะไม่ผิดน่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถามว่ามันก็ยังเยอะอยู่ดีเนาะ มันก็โอเคอยู่ passive เนาะก็จะมีในเรื่องของเพิ่มจำนวนลมฉุกเฉินหนึ่งครั้ง เพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีทะลุกะได้ตีทะลุเกราะสีแดงได้เนาะ อาบิเนี่ยจะมีในเรื่องของเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติให้กับควินซี่ติดได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวเรนจิเนี่ย skill สองเขาจะมี buff เนาะ ก็จะเป็นแบบเรื่องของยืดเวลาท่าเสริมพลังก็คือ buff ได้นานขึ้น แล้วก็ buff ของเขาเป็น super buff ด้วยเนาะ แล้วก็ใน skill สองอีกเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีทั้ง buff แล้วก็มี heal ด้วย ซึ่ง heal เขาก็เป็น heal หมู่ แล้วก็ heal ได้แรงด้วยเนาะ แล้วก็มี super armor การอ่อนแรง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกที่เป็นบอพลัสอะไรเงี้ยก็กันได้ด้วยเนาะ แล้วก็ตัวเรนจิก็จะมีเรื่องของอาบิตีกิวอยู่เนาะ ก็จะมีเรื่องของเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารเนาะ เมื่อเอาไปตีกิวได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือ สามสิบ แล้วก็จะมี damage ตีสีแดงถ้าตีกิวได้ สามสิบ ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เพิ่มฮิตของการโจมตีปกติบวกสาม ถ้าเอาไปตีกิว ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือบวกสองเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage skill ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage ไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอามาเป็น sup ให้กับตัวละคร main เราได้ดีเลยเนาะ แล้วก็ช่วย damage ได้ด้วยเพราะว่าได้ฮิตตีปกติบวกสามก็คือแรงต่อยหน้ายูเหมือนโกะเลย แต่ว่าเฉพาะในกิลเนาะ เพราะว่ามันจะได้บวกสามเฉพาะกิล ถ้าเอาไปลงดันธรรมดาก็จริงๆมันก็ยังแรงอยู่ดีแหละ เพราะว่ามอนเดี๋ยวนี้มันก็ ถ้าเป็นดันทั่วๆไปดันตรงนั้นแต้มอะไรเงี้ยมันก็ยัง ถือว่าแรงเนาะ hit skill มันบวกแค่หนึ่งบวกสองอะไรเงี้ยก็ถือว่าแรงละ ในส่วนของสังเวียนก็เหมือนโกะเลยเนาะ รู้สึกจะเหมือนกันเดะเลย ก็เลเวลหนึ่งได้ status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองได้กล่องบวกสามเนาะ เลเวลห้าก็จะเพิ่ม damage ตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสิบจะเป็นตายเกิดหนึ่งครั้ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay เรนจิกันอ่ะเรามาดู gameplay เรนจิกันเนาะ
まず通常攻撃です。通常攻撃は上段構成の
ก็เรนจิก็เหมือนเหมือนกับโกะเนาะ ก็เป็นแบบเข้าไปต่อยเนาะ
攻撃となっております。
แล้วก็มีแบบใช้ขาประมาณนึง เหมือนก้าวขาแปลกๆนี่
続いては強攻撃です。
ก็ไม่มีอะไรเนาะ skill หนึ่งจะเป็นรวบเนาะแล้วก็ทำ damage
強攻撃いちは目の前に敵を集めて攻撃します。
ก็ค่อนข้างถือว่าโอเคอยู่อย่างน้อยมันก็ช่วยรวบมอนเนาะ skill หนึ่ง ในส่วนของ skill สองเนาะจะเป็นด้านหน้า
次に強攻撃にです。強攻撃には自身の周りを含めた前方攻撃です。
แบบกว้างๆมี damage ข้างหลังประมาณหนึ่ง
この攻撃に強化技及び回復技がついております。
แล้วก็เป็น buff เนาะมี heal ด้วยใน skill สอง
そして強攻撃さんです。
แล้วก็ skill สามทั้งจอ
強攻撃さんは全画面の攻撃となります。
ทำไมแอนิเมชันรู้สึกเหมือนโกะเลย <laughs> คล้ายกันจัด ก็โดยภาพรวมก็ gameplay ก็ทั่วไปเนาะ หลักๆเขาเป็นสายโจมตีปกติก็เน้นตีปกติเป็นหลักก็โอเค
最後に必殺技、止めのストレートです。
กว้าง อ่ะถัดมาเนาะเราจะมาดูกันที่ตัวละครร่วมตู้เนาะ โดยมันจะเป็นตัวละครจากเทศกาลทั้งหมดเลยเนาะ สิบตัวละครด้วยกัน ก็มาเริ่มที่ยูมิจิกะเลยเนาะ ยูมิจิกะเนี่ยเขาเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กได้ห้าขวด ขวดใหญ่ห้าขวด แล้วก็ drop หยาดน้ำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือเวลาลงน้ำหอมใหญ่เนี่ยมันจะมีโล่เนาะ เขาสามารถตีทะลุโล่นั้นได้เลย ก็ค่อนข้างดีอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็ถัดมาเนาะรันงิคุก็ drop เหมือนกับตัวของยูมิจิกะเนาะ ก็ drop ทำน้ำหอมเล็กได้ห้าขวด น้ำหอมใหญ่ห้าขวด แล้วก็หยาดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถือว่าก็เอาไว้ลงฟาร์มน้ำหอมอะไรเงี้ยก็ดีอยู่เนาะ แล้วก็ถัดมาเนาะตัวของเบียคุยะ เบียคุยะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ drop ได้สิบขวดเนาะขวดเล็ก แล้วก็ drop ยาน้ำได้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีคือลิงก์เนาะ ลิงก์เขาเนี่ยมัน drop น้ำหอมขวดเล็กได้ห้าขวดก็ถ้าเราไม่ได้เอาเขาไปลงเองเราก็เอาไปลิงก์ได้ด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างดีอยู่ ถัดมาเนาะฮินาโมริ ฮินาโมริเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ drop น้ำหอมขวดเล็กได้เนาะสิบขวด แล้วก็ drop หยาดน้ำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ค่อนข้างดี เอามาใช้ได้อยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ถัดมาตัวของเนลคริสต์มาสเนาะ เนลคริสต์มาสเนี่ยข้อดีคือเอาไว้ช่วยในการเอาไปตีกิลเนาะ เพราะว่า skill สองเขาจะเป็น super buff แล้วก็มีเรื่องของโล่ ตัวของเนลเนี่ยรู้สึกเขาจะไม่ได้มีอาบิตีกิลเนาะแต่ว่าข้อดีก็คือคือถ้าเขาเกรดเขาทำงานเนี่ยเขาก็มีเรื่องของเพิ่มฮิตตีปกติ แล้วก็มีเพิ่ม damage อะไรเงี้ยก็ช่วย damage ได้ประมาณนึง แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยเนาะระยะไกลเนี่ยก็ค่อนข้างเอามา sup ได้ดีประมาณนึงเลยเนาะถึงตัวอาจจะเริ่มดูเก่าไปประมาณนึงแล้วแต่ว่าก็ยังพอจะเอามาใช้ได้อยู่เนาะ อย่างน้อยก็เอาไปเป็น buff ได้ แล้วก็เขากันทุกสถานะเนาะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเนาะตัวของมาชิโร่เนาะมาชิโร่ก็เป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กขวดใหญ่เนาะได้อย่างละห้าขวด ก็เอาไป drop เพิ่ม drop ได้ เอามาเล่นเองก็โอเคอยู่เนาะ gameplay ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าก็ พักหลังมันตัวละครเพิ่ม drop มันค่อนข้างเยอะเนาะมันก็มีให้เลือกใช้ได้แล้วแบบหลากหลาย ถัดมาเนาะก็อิโนอุเอะฟิวเจอร์เนาะก็คือเป็นร่างที่เอาไว้ช่วยตีกิลยมทูตไกลที่เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเนาะได้ทั้ง super buff ใน skill สองเนาะแล้วก็ ช่วย damage ได้ค่อนข้างดีเนาะเพราะได้อาบิตีกิลมา แล้วก็ skill สองเขาเนี่ยมันเป็น vortex ด้วยมันก็ช่วยแบบดึงมอนอะไรเงี้ยค่อนข้างดีอยู่ รวบมอนได้ แล้วก็ถัดมาเนาะอุโนะนะอุโนะนะเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นสังหารควินซี่ระยะไกลเนาะ ก็เอามาใช้ตีกิลได้ถ้าเราไม่มีเลนจิพันปีที่เป็นร่างสีเขียวเนาะร่าง คือถ้าไม่มีเนี่ยอุโนะนะก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกัน เพราะว่าอุโนะนะเขาก็มีอาบิตีกิลเนาะมี hit skill รู้สึกจะได้ถึงบวกสามเลยเนาะเวลาเอาไว้ตีกิล ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีแล้วก็สถานะมันเป็นช็อตด้วยก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่ามอนมันจะแบบอยู่นิ่งๆให้เราเนาะก็เลยค่อนข้างดีตัวหนึ่งแล้วก็แรงใช้ได้เลย ถัดมาเนาะเกรมมี่ก็เป็นตัว sup ของกิลยมทูตใกล้ที่ค่อนข้างดีเพราะว่ามี skill buff อยู่ที่ skill หนึ่งแล้วก็ skill สามเนาะ ก็เลยค่อนข้างดีแล้วก็ได้อาบิตีกิลมาด้วยก็แรงเนาะช่วย damage ได้แล้วก็มี buff ด้วย ถัดมาเนาะรีทอตโต้รีทอตโต้ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ตีกิลได้ดีเลยเนาะได้อาบิตีกิลมา เป็นสังหารสตาร์ลิเตอร์ใกล้เนาะ ข้อดีก็คือมันก็ได้อาบิตีกิลมา มันได้ hit skill บวกสามอะไรเงี้ยนะมันก็แรงในการเอาไปตีกิล ถ้าเราไม่มีลูเคียสิบปีนะแต่ถ้าเรามีลูเคียสิบปีเราก็อาจจะแบบ ไปใช้ลูเคียจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเนาะ โดยภาพรวมจริงๆตัวละครร่วมตู้ถือว่าไม่แย่นะ คือมันค่อนข้างแบบถ้าเราไม่ยิ่งไม่มีด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างดีหลาย ๆ ตัวเลย แต่พวกตัวละครเพิ่ม drop ก็อาจจะเฉยๆหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวละครเพิ่ม drop มันก็เยอะแล้ว แต่พวกตัวเอาไว้แบบไปตีกิลอะไรเงี้ยมันก็มีหลายตัวก็เลยค่อนข้างดี อ่ะถัดมาเนาะเรามาดูเรื่อง rate ตู้เนาะ ตู้นี้ rate อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์เนาะ โดยมีการันตีใน step ที่ ห้า สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า เนาะ จะเป็นการการันตีแบบสุ่ม ก็คือไปลุ้นเอาเนาะว่าเราจะได้ใครจาก หน้าตู้หรือหลังตู้อะไรเงี้ยก็ลุ้นเอา ส่วนใน step ที่ ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นการให้ตั๋วการันตีที่เราสามารถเลือกตัวละครใหม่ได้เนาะ ก็คือถ้าเราได้มาเราก็ไปเลือกเลยว่าเราอยากได้โกะหรือเรนจิเนาะ ส่วนใน step ที่ สี่สิบ ก็เหมือนกัน เหมือนกับ ยี่สิบ เลยก็ได้ตั๋วเลือกตัวใหม่เนาะ ก็ไปเลือกเอา ถ้ากดไปถึงอะนะ ก็สรุปสำหรับตู้นี้เนาะก็ถามว่าน่าเปิดไหมก็ค่อนข้างน่าเปิดอยู่เนาะถ้าเกิดเราอยากเอาไปตีกิลที่เป็นฮอนโลใกล้กับแต่ลิเตอร์ใกล้เนาะก็ค่อนข้างดีเลยเอามาซับได้แบบมีทั้งเรื่องของ buff ด้วยแล้วก็มีโล่มี heal อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีเนาะทั้งคู่เลย ส่วน ตัวหลังตู้ก็อาจจะดูแบบกลางๆเนาะคือค่อนไปทางดีอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเงี้ยก็ดีเนาะอย่างเกรมมี่อะไรเงี้ยมันก็เอามาซับกิลได้เหมือนกันอุโนะนะถ้าเกิดเราไม่มีตัวของเลนจิอะไรเงี้ย หรือตัวริทอตโต้ถ้าเราไม่มีลูเคียสิบปีมันก็พอจะได้ใช้อยู่เนาะโดยภาพรวมก็ไม่แย่เนาะสำหรับตัวร่มตู้ด้วย แล้วตัวหน้าตู้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งเนาะในการเอาไปซับกิล แต่ว่าสำหรับตู้นี้จริงๆเราก็เปิดไปแค่แบบแค่แบบวงการร้อยห้าสิบเนาะซึ่งก็ออกลุงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หน้าตู้ ซึ่งเราก็คงไม่กดต่ออยู่ละ เพราะว่าเราจริงๆ ไม่ค่อยชอบตัวของแบบตุงนวมเนาะมันเป็นนักมวยซึ่ง ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบออกทรงนักเลงกว่านี้ <laughs> ใส่นวมมาก็เลยแบบเออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยข้ามเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าก็ไม่ได้ชอบสองตัวละครนี้นักหรือว่าเพชรน้อยอะไรเงี้ยก็ อาจจะรอดูสิ้นเดือนก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวละครเนี่ยยังไงข้อมูลตู้มันก็มาก่อนที่ตู้นี้จะหมดอยู่แล้วก็สามารถแบบรอก่อนก็ได้เนาะโอเคก็สำหรับตู้นี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย